สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องอจอศิลพอนากินคือเก่า
มา กิน กินแบบง่ายๆ
ต้มจืดไข่ยัดไส้พี่น้อง เบิ่งมันสิมีอัน ใส่อ่อนแล้วก็ใส่ไข่แต่ว่า ต้มมันไฟแห้งโพด ที่จริงมันต้องใส่เครื่องใส่หยังแล้วแล้วก็ ค่อยใส่ไป นี่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้
อันนี้ผัดซีอิ๊ว
เห็นบ่จ้ะ <coughs> มาเด้อมาเด้อ
กับข้าวลวงดอกอันนี้ครับ กินแบบง่ายๆ
ต้มแป๊บเดียวพี่น้องจ้ะ วิธีทำก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ เพราะว่าฝนตกแมงวันก็หลายหลาย
ส่งก่อนปรุงมาวันน่ะส่งอยู่ ปลาเอามาหลายจ้ะ
พอเฮ็ดพอแล้ว ข้าวกับร้อนๆ
ซีมก่อน
ข้าวเจ้ามาจากบ้าน ชอบบ่
เขาทายเหรอ
ถ้าว่ามันเหลือจ้ะ
อืม
ใส่หมูอ่อนล้างดีๆแล้วก็กรอกลงไปในไส้พี่น้องจ้าไข่ มัดแล้วก็ต้ม ไปปิ้ง
อืม
ต้มก็ได้
เขาก็ห่อนเหรอ
เจ้าร้อนยำจ้ะ
โจโจ
รับจำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ เบิ่งปั่นไปยาวๆ กำลังใจยายหนิง <laughs> มีแต่กินคือบ่เฮ็ดแหน่ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ล่ะจ้ะ เห็นแมงวันก็เป็นตาหน่าย ว่ามัน ครัวบรรยากาศแบบบ้านเราเนาะ เต้าหู้ไข่ ไข่ยัดไส้
อืม
ไฟบ่แห้งต้มไปมันสิ มีใส่หมูอ่อนข้างนอก อันนี้มันหด ยำปุดๆ
อิหยัง
หอม เข้าปากก็คายบ่ได้นะ
ร้อน
สุดยอดเลย กำลังเบิ่งข่าวอยู่เบิ่งบ่ทันจบซ้ำ
เป็นหยัง
ไฟดับก่อนมื้อนึงเลยปิดเลย
เอาไฟดับเลย
เจ้าข่าว สงกรานต์
อืม สิบ่ได้เรียนจ้ะ
เรียนอยู่แต่ว่าสิมีมาตรการแบบใด
เรียนอยู่เรือนไผเรือนมัน นั่นตั่ว
รอเบิ่งพี่น้องเบิ่งซอยกัน ไปสิมาจั่งใด แต่บ้านได้กลับแท้ ที่8ที่9อะไปแล้วกรมเมืองศรีกับยายหนิง ครับบ่
อืม
ราดหน้ากับข้าวจ้ะ เบิ่งบ่ทันจบซ้ำเลยเว้าให้พี่น้องฟังบ่ได้ว่า เขาเจ้าว่าจั่งใดเนาะ รู้แต่ว่าสิได้เรียนอยู่
เดินยังว่าเรือนไผเรือนมันน่ะ
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ซะ ยายหนิงก็สิไปส่งลูกยาย น้ำอบน้ำหอมไป ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ญาติผู้ล่วง ลับ ผู้ที่ตายไปแล้ว เทศกาลก็มีน้ำอบน้ำหอมไปส่งดู มันสิเข้ากันอำลำพี่น้องจ้า ใส่หด ใส่เครื่องอย่างแล้ว เขาค่อยใส่อันไข่ยัดใส่ทีหลัง มันจะออกมางามได้หรอก
มันไม่ใช่เขาเนี่ย
12จ้ะ
บ้า
11จ้ะ
เบียดแต่
มีพฤหัสบ่
แม่น แม่นนะ
เนาะอ้วน
อืม
มันปึดๆด้วยเดียว
เดี๋ยวเอามาแล้ว เอามาแล้ว
ยายหนิงอ่ะ ลืมเขา มันต้องใส่เครื่องใส่อย่างเรียบร้อย ค่อยเอาไข่ยัดใส่ลง มันจะได้งาม ให้ก็กินแซ่บพี่น้องจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งใน YouTube ใส่อ่อนก็ล้างดีๆ ไข่ก็ปรุงแล้วก็เทใส่ มีอัน ถ้วยน้อยๆใส่เทลงไปก็มัดเป็นข้อเป็นข้อ ต้มก็ พอร้อน ให้มันเย็นแล้วก็ตัดเสียบไม้ย่าง มาต้มจืดแบบนี้ก็ได้ กินนั่นข้าวเจ้าข้าวสวยจังซี่ คือกินเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นซื่อๆ
ไม่เอา ไม่อิ่ม
เป็นผู้มีอย่างในท้อง ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์เด้อพี่น้องจ้ากำลังใจ ขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอโทษขออภัย คือเก่าแล้วจ้ะ เหมือนเดิม มุมเก่า เดี๋ยวสิฮอดวันเสาร์ ก็กินอยู่เนี่ย พาไปเก็บเห็ด เห็ดขมออกหรือมั้ง
จัก เอาปานนี้สิบ่เอาอีก
ฝนตกห้วยแล้ว พอแดงแง่ไข่มดแดงก็เตรียมแล้วเด้อ
มีใครบ่ฮะ
มีแท้ ใหญ่บ่ บ่รู้
บ่หมดแล้วเขา อิ่ม
ปากหมดเนาะ
ว้าย
ใช้น้ำหลายโพด เนาะ เขาเลยบ่เป็นโต
แซ่บพี่น้อง แซ่บหมดอิหยัง มันหิวเด้ ข้าวเช้าเด้นี่ ข้าวเช้ามันข้าวเที่ยง
เอาแล้วเตียง
ข้าวเช้าบ่ค่อยได้กินดอก ส่วนมากก็เป็นข้าวเที่ยงข้าวเช้ารวมกันเบิด
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ ทุกๆพื้นที่พี่น้องจ้าที่รับชมช่องยายหนิงพาชิมกบเมืองศรีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศสปป.ลาวในประเทศเฮานี่ล่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องลาพี่ละน้องพ่อ จังได๋บัดนี้
หือ
เว้าผิดแล้วเด้อ
แม่ว่าผิดก็ผิดตั่ว
ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไป
พ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง
เอาไปมาของเจ้าของไปและจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ